วสวัสดีท่านผูส้ส้มตอนนี้เฮาก็จะมาเบิ่งบรรยากาศอยูุ่ที่เขตพิเศษเบี่งถัดล้วงในสวงตอนแรงๆขายคำว่าในสวงนี่คือเป็นสวงที่พิ่นปดล็อกบางสถานที่แต่ว่าบางเขตพื้นที่สแดงก็ยังคงสืบตอ่อดอกดาวอยู่ทีนัคนวิ่งจันทร์และก็คือหนี่เมนยุจุดเขตเศรษฐกษิจพิเศษเขาเรียกเบิ่งตอนนี้เป็นตะเวนตุกดินข่อยคำยามแรงเข้ามาก็ถือว่าเห็นแสงสีไฟอยู่ที เขตตึกอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมเห็นไหว่ามีผู้คนพักพาอาศัยกันอยู่้วก็นอกจากนั้นฮอกก็มาเห็นอยู่จุดเขตนี้ตามถนนหนทางก็ถทอว่ามีการก่อสร้างสําเร็จบางอย่างแต่ว่าแขยังหลายอย่างที่ยังไม่ทันสําเร็จโดยสปอร์เป็นการเต็มเ้นนาการมีผู้คนมาออกกําลังกายอย่างเปขบวนฟืดนเห็นแต่คา่าตอนนี้ที่ว่าจบงามหลาย อนอกจากนั้นเขาก็จะไปเบึงการก่อสร้างอัปเดตการก่อสร้างเกี่ยวกับตึกอาคารที่สูงที่สุดจุดที่นครดวงวิงจันทร์หรือว่าอยู่ในประเทศลาวซึ่งเป็นตึกอาคารสีเขียวซึ่งว่าจะเห็นคลิปต่อไปสําหรับคลิปนี้เราจะเอาบรรยากาศตอนคำค,ำคำใหในทานผชมในบ่งกอนอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่ง ยูทีเซ็นเตอร์ซึ่งคางไกลออกจากบอลคอนโดมิเนียมเบึง่งวิวทิวทัศน์ส่วนนี้ก็ถือว่าทุบงามมีล่มพัดมาเย็นสบายสบายท่านผู้ชมเห็นอยู่หันเป็นเป็นน้ำนะครับซึ่งมันเป็นน้ำนาานด,นดอนกลาง เจ้าเบงิงข้าเบิงนี่เดี๋ยวที่ซุ่มเ,เขาใกล้ใลให้เบิงแน่้าข้าเบิงตามต,ามตัวจ,จริงถ้าโครงการก่อสร้สางเขตสถานกิจพิเศษเบิงถาดลวงสําเร็จเสร็จสิ้นวัตถุสิ่งทุกอย่างอะไรนี่ก็จะเป็นตัวเมืองที่ท่านสมัยแต่ก็งามร้ายนี่นะเบิงตามการออกแบบจัดสรรโซนที่ว่ากระเห็นได้ถึงความเป็นระบบระเบียบ้วก็เป็นแบบท่านสมัยนะเขให้เพิ่นสร้างสาเร็จเสร็จสิ้นโดยวไว้ ขาดว่าก็คกงเจ้าบ่พเทราดปีแต่ตอนนี้สีผ้าไปเบิ่งโมเดลหรือว่าแบบหูภาพจำลองวิดีโอจำลองแล้วกับกล้ไก,กับอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดที่ว่าพันสางสําเร็จมาแล้วให้เบิ่งเป็นบางส่วนบางจุดบางยานอันนี้มั็นยูถนนบึงผาดหลวง เป็นถนนใหญ่ยูทีขิดมงขารลวงมาสันซะพว่าพบการก่อสร้างของเพื่อนก็มีร้ายโซนร้ายแยกร้ายเส้นทางสนั่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางลักก็ได้แต่ก็สร้างคนมูก็ได้มียังไงเด้อก็พามาตลอดแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการอัปเดตบ้านเมืองเข้าในส่วนโควิดก็นำเอาบรรยากาศมาฝากมาตอนที่ว่า คือเขาคลิปเขานำเสนอก่อนหน้านี้แล้วว่ามาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางอยู่นี่นะระวางถนนหนทางที่บเป็นถนนหน่อยขอไปแตละจุดแตละงานก็นทีว่ามีการปูยางมีการปูบอนคนยางเป็นที่สาเร็จเสร็จสิ้นเรียบหอยแล้วแต่ว่ายัางบาท่านได้มีการแต้มส้นยังบาทนได้มีการใส่ดอกไฟอยู่ที่ถนนแห่งแห่งนั้นแต่ว่า าในตอนนี้ความคืบหนา้าก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเติรพว่าจะเป็นการก่อสร้สางโครงอาคารต่างๆก็คือว่ามีการ,ม,การมีความคืบหนา้าไปประสันซะอันนี้ล่าสุดสุดลาา่าล่าุดเดี๋ยวจะเอาแบบแผ่น,พ,นพังเป็นคลิปวิดีโอจำลองด้ว่อันนี้เป็น ก็มันแวีนมันอยา่างมั่วเนาะนี่จากท่านผู้ชมตอนนี้สิมาเอาภาแพแผนพังน์ของการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบืงทารุ่งให้ท่านผู้ชมในเบิร์นเดอร์ชื่อว่าให้ท่านผู้ชมในเบิรนะ์นน,น,นนี่นน view, YouTube, สูงตอนกลางคืนแล้วก็ยิ่วยูทูบขอบเตี๋ขอบขอบแพงนี่ท่านผู้ชมเอ๋อเบิร์นน้ำกัน แต่ลนดะห้องสุดล้วนแต่มีความโดดเด่นของสวนมีสา้อยน้ำส่วนตัวมีสวนระเบียงส่วนตัวและก็ระเบียงร่มส่วนตัวซึ่งจะเหตุให้อากาศที่หอนเอาเมื่อพัดผ่านต้นไม้ทือวัาชนหนาเย็นก็จะสามารถรุดพรวามหอนลงไปได้ห้องสุดเอแมนอยู่ในโซนสันตำของอาคารที่พักอาศัยหนึ่งห้องครับแขกหนึ่งห้องกินขา้าวสองห้องน้ำ ดูว่าหองนอนรักประกอบมีบอลเปลี่ยนเนี่ยก่อลายยาอ่านบรท่านอ่านบรท่านอันนี้มันสุดหองนอนพี่แต่เราหองสุดประกอบมีสามหองนอนหนึ่งหองรับแขก,กหนึ่งหองคิดเขา้าหนึ่งสองหองนำ้ำหองรับแขกในหองอาหารทงแจงสว่าง ห้องนอนรักประกอบมีห้องน้ำสะอาดสามารถออกจากห้องรับเกไปหาซาด้วยน้ำในย่างด้วยกรงอู้อ่านประทัดออก Okay. <laughs> จารเทประสมันเน่ยเป็นการที่เขาพามาตอนสวงคำคืนกับเบิ้งแพนพังแต่ว่ามันกดสิบุอยากแจงชัดเจนภาได้แต่ว่าการพ่อเห็นได้เห็นในถึงความทันสมัยถาก่อสางสาเร็จตามเพนการที่วางไวแต่แท้แต่กับขาดว่ายังคงจะมีการ,กร่กสางในระยะเวลาค่อนข้างเงาไกลเติบแต่ว่ากาแน่นอนถึงความคืบหนาที่ว่าในส่วนนี้กับคืบหนาไปได้ด้านเติบโดยเฉพาะพื้นฐานโครงล่างนี่กับที่ว่า มีความคุ้นหนาไปไรเจ้าฮอกาเห็นว่ามีผู้คนกับเที่ยวอ,อยู่แต่ว่าเป็นจำนวนบนหลายเจ้าท่านผู้ชมวันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดสำหรับตอนกลางคืนบุกขอบใจสำหรับการติดตามครับส้มแล้วเ็าจะเจอกันอีกในคลิปต่อไปอย่าลืมก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์รีกด Subscribe ให้่องของกินน,น่ชแนลด้วยเด้อสบายดี